ธกส.แจงสินเชื่อฉุกเฉินวงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท อนุมัติแล้วกว่า 4.4 แสนราย พร้อมเตรียม 3 สินเชื่อฟื้นฟูภาคเกษตร สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าเช่นเคยนะคะ ในวันที่ 11 มิถุนายน 2563 ค่ะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวสารความคืบหน้าของสินเชื่อฉุกเฉินธกส.นะคะ วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท และ 3 สินเชื่อของธกส.ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ก็ได้เปิดเผยว่ามติคณะกรรมการธกส.เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2563 เห็นชอบให้ธกส.ดำเนินมาตรการสินเชื่อผ่อนปลนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติและโควิด -19 วงเงินงบประมาณรวม 170,000 ล้านบาท ซึ่งเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกรลูกค้าภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดให้กลับมาพัฒนาอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและชุมชน มีรายได้ควบคู่กับการร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนอย่างยั่งยืน โดยน้อมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 จำนวน 3 โครงการประกอบด้วย 1. สินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพ วงเงินรวม 10,000 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียน และทำการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรืออาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรที่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม หรืออาชีพนอกภาคเกษตรที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ วงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0 ต่อปี ในช่วง 3 เดือนแรก และตั้งแต่เดือนที่ 4 เป็นต้นไป คิดอัตราดอกเบี้ย MRR ร้อยละ 6.50 ต่อปี 2 สินเชื่อฮักบ้านเกิดวงเงินรวม 60,000 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าลงทุนหรือค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในการทำการเกษตร หรือประกอบธุรกิจการเกษตรสมัยใหม่ที่อาศัยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม หรือในลักษณะ smart farmer อัตราดอกเบี้ยกรณีค่าใช้จ่ายหมุนเวียน0%ต่อปีในช่วง 3 เดือนแรก และตั้งแต่เดือนที่ 4 เป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ย MRR 6.50% ต่อปี กรณีค่าลงทุนปีที่ 1-3 4% ต่อปี ปีที่ 4 เป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ย MRR 3 สินเชื่อระยะสั้นฤดูการผลิตใหม่วงเงินรวม 100,000 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนเพื่อการผลิตในฤดูการผลิต 2563/2564 วงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยปีแรก4% ต่อปี ปีที่ 2 เป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ยตามชั้นลูกค้า ก่อนหน้านี้ธกส.ได้สนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินตามมติคณะรัฐมนตรีวงเงิน 20,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรในการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายจำเป็นและฉุกเฉินในครัวเรือน ในอัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.1% ต่อเดือน วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาทกำหนดชำระคืนไม่เกิน 2 ปี 6 เดือน นับจากวันกู้ไม่ต้องใช้หลักประกันโดยปลอดชำระคืนต้นเงินและดอกเบี้ยใน 6 เดือนแรกนับจากวันกู้ โดยข้อมูลณวันที่ 7 มิถุนายน 2563 มีเกษตรกรและครอบครัวเกษตรกรให้ความสนใจลงทะเบียนเพื่อรับสินเชื่อแล้วจำนวน 293,554 ราย ซึ่งทางธกส.ได้นัดลูกค้ามาทำสัญญาและอนุมัติสินเชื่อไปแล้วจำนวน 446,356 ราย เป็นจำนวนเงินกว่า 4,176 ล้านบาท ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวสารที่ปุ้ยจ๋าได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ค่ะ ในส่วนของสินเชื่อฉุกเฉินวงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาทนะคะณตอนนี้นะคะข้อมูลวันที่ 7 มิถุนายน 2563 นะคะก็ใช้วงเงินไปแค่ 4,176 ล้านบาทนะคะซึ่งวงเงินงบประมาณรวมนะคะวงเงิน 20,000 ล้านบาทก็ยังเหลืออยู่เยอะนะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะคะปุ้ยจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปุ้ยจ๋าก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะจะหากผิดพลาดประการใดไปปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆกดไลค์กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ